สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้ คลิปนี้คือหนังสือเสียง The Silva Mind Control Method หรือวิธีควบคุมพลังจิตแบบซิลวาโดยโฮเซ่ซิลวาและฟิลิปมิลเลอร์ สำหรับหนังสือเล่มนี้ยังไม่มีการแปลเป็นภาษาไทยนะครับ อี พี นี้เป็นบทที่ แปด คำพูดมีพลัง Your words have power ตอนบทนำได้มีการแนะนำว่าอย่าเพิ่งทำการฝึกใดๆในการอ่านครั้งแรก แต่เนื้อหาต่อไปนี้ถือเป็นข้อยกเว้น คุณสามารถทดลองทำได้เลยในตอนนี้ ด้วยการใช้จินตนาการทั้งหมดของคุณ ลองพิจารณาทำตามสิ่งต่อไปนี้ จินตนาการว่า ตัวของคุณนั้นกำลังยืนอยู่ในห้องครัว โดยในมือถือเลมอนที่เพิ่งหยิบออกมาจากตู้เย็น มันรู้สึกเย็นเยียบเมื่ออยู่ในอุ้งมือของคุณ มองดูภายนอกจะเห็นผิวสีเหลืองเงางาม และจุดสีเขียวเล็กๆที่ปลายทั้งสองด้าน คุณลองบีบเพียงเล็กน้อย ก็สัมผัสได้ถึงความแน่นและน้ำหนักของมัน คุณยกเลมอนขึ้นมาจ่อที่จมูกแล้วลองดมดู ไม่มีกลิ่นอื่นใดที่เหมือนเลมอนเลยใช่ไหม ตอนนี้ให้คุณผ่าเลมอนออกเป็นสองซีก แล้วดมใหม่ มีกลิ่นที่แรงขึ้น ต่อมาคุณค่อยๆกัดลงไป แล้วปล่อยให้น้ำเลมอนชุ่มฉ่ำอยู่ในปากของคุณ ไม่มีอะไรที่มีรสชาติเหมือนเลมอนเลยใช่ไหม ถึงจุดนี้ ถ้าคุณสามารถใช้จินตนาการได้เป็นอย่างดี ในปากของคุณก็จะมีน้ำลายไหลออกมา เราลองพิจารณาถึงผลกระทบของสิ่งที่คุณเพิ่งทำไปกันดีกว่า แค่เพียงคำพูดอย่างเดียว ก็สามารถส่งผลกระทบต่อต่อมน้ำลายของคุณได้ ทั้งๆที่คำพูดก็ไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงเลย แต่เป็นเพียงสิ่งที่คุณจินตนาการขึ้นเพียงอย่างเดียว ในตอนที่คุณอ่านคำพูดที่เกี่ยวกับเลมอนเหล่านั้น นั่นคือคุณกำลังบอกสมองของตัวเองว่า คุณนั้นมีเลมอนอยู่จริงๆ แม้ว่าคุณจะไม่ได้มีมันอยู่ก็ตามที สมองของคุณรับสิ่งนี้เข้าไปอย่างจริงจัง และพูดกับต่อมน้ำลายว่า หมอนี่กำลังกัดเลมอนอยู่ เร็วเข้า รีบล้างมันออกไปซะ แล้วต่อมน้ำลายของคุณก็เชื่อฟังซะด้วย พวกเราส่วนใหญ่คิดว่าคำพูดที่ตัวเองใช้เป็นสิ่งซึ่งสะท้อนความหมายเพียงอย่างเดียว และสิ่งที่พวกเขาหมายถึงนั้นก็อาจเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี จริงหรือเท็จ ทรงพลังหรืออ่อนแอก็ได้ นั่นก็จริงอยู่ แต่เป็นความจริงเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น คำพูดไม่เพียงสะท้อนความเป็นจริงออกมา แต่มันยังเป็นสิ่งที่สร้างความเป็นจริงขึ้นมาได้อีกด้วย ก็เหมือนกับน้ำลายที่ไหลออกมาในปากของคุณนั่นเอง สมองไม่ใช่สิ่งที่เป็นตัวแปรเจตนาของเราออกมาได้อย่างละเอียดอ่อน สมองทำหน้าที่รับข้อมูลและจัดเก็บข้อมูล และดูแลร่างกายของเรา ทำให้การบอกมันด้วยคำพูดประมาณว่า ฉันกำลังกินเลมอน แล้วสมองก็จะเริ่มต้นทำงานอย่างทันทีทันใด ตอนนี้สำหรับคลาสการควบคุมจิตใจ เรามีสิ่งที่เรียกว่า การทำความสะอาดบ้านแห่งจิต ซึ่งจะไม่มีแบบฝึกหัดสำหรับสิ่งนี้ มีเพียงแค่ความตั้งใจที่จะระมัดระวังว่าคำพูดอะไรบ้างที่จะเป็นสิ่งมากระตุ้นสมองของเรา แบบฝึกที่เราทำนั้น คือสิ่งที่เป็นกลางๆทางกายภาพ ไม่ได้มีทั้งผลดีหรือผลเสียใดๆที่เกิดขึ้น แต่ผลดีและผลเสียอาจจะมาจากคำพูดที่เราใช้กันนั่นเอง เด็กๆหลายคนชอบเล่นเกมเล็กๆน้อยๆ ระหว่างอาหารมื้อเย็น พวกเขาบรรยายถึงอาหารที่ตัวเองทานด้วยคำพูดที่น่ารังเกียจที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เช่น เนยก็คือแมลงบด เท่าที่ผมจำได้ พวกเขาจะเลือกอาหารที่มีสีสันน้อยกว่า เป้าหมายของเกมเกมนี้คือการแสร้งทำเป็นว่าไม่รู้สึกคลื่นไส้กับมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับอาหารนี้เลย รวมทั้งเป็นการผลักดันคนอื่นๆ ให้เกินขีดความสามารถของเขาในเรื่องการเสแสร้ง ซึ่งก็มักจะใช้ได้ผล เพราะความอยากอาหารของคนอื่นก็จะลดลงอย่างกระทันหันด้วย ในฐานะผู้ใหญ่เราเองก็มักจะเล่นเกมเดียวกันนี้ เราสามารถลดความอยากในชีวิตด้วยคำพูดเชิงลบเหมือนกัน คำพูดจะมีพลังเพิ่มมากขึ้นด้วยการกล่าวออกมาซ้ำๆ ซึ่งในทางกลับกัน คำพูดก็สร้างชีวิตเชิงลบได้ เหมือนความอยากอาหารที่ลดลง คุณเป็นยังไงบ้าง ก็งั้นๆแหละ จะไปบ่นอะไรได้ล่ะ หรือเปล่าประโยชน์ที่จะบ่นออกมา หรือมันก็ไม่ได้เลวร้ายเกินไปนัก สมองของคุณจะตอบสนองต่อมุมมองอันน่าสยดสยองเหล่านี้อย่างไรบ้าง มันเป็นเรื่องเจ็บปวดที่ต้องล้างจานจริงหรือ มันเป็นเรื่องน่าปวดหัวครั้งใหญ่ในการสร้างสมดุลในสมุดเช็คของคุณจริงหรือ คุณเหนื่อยอกเหนื่อยใจกับสภาพอากาศที่เรามีอยู่จริงหรือเปล่า ผมเองมีความเชื่อว่าหมอทั้งหลายน่าจะสร้างรายได้ได้อย่างมากมายจากคำพูดที่พวกเราใช้เลยล่ะครับ จำไว้ว่าสมองไม่ใช่นักแปลความหมายที่ละเอียดอ่อน มันบอกว่า หมอนี่กำลังขออาการปวดหัวงั้นเหรอ ได้เลย การปวดหัวหนึ่งที่กำลังมาตามสั่ง แน่นอน ทุกครั้งที่เราพูดว่ามีอะไรที่ทำให้เราเจ็บปวดแล้วก็ ความเจ็บปวดจะไม่ส่งผลอย่างทันทีทันใด สภาวะตามธรรมชาติของร่างกายคือการมีสุขภาพดี และกระบวนการทั้งหมดจะมุ่งไปสู่การมีสุขภาพดีด้วย จนเมื่อเวลาผ่านไป การที่มีคำพูดที่เอาแต่คอยทุบตีการป้องกันได้มากพอแล้วล่ะก็ มันจะทำให้เกิดการเจ็บป่วยตามที่เราสั่งไปจริงๆ มีองค์ประกอบสองสิ่งที่เพิ่มพลังให้กับคำพูดที่เราใช้ ได้แก่ ระดับจิตใจของเรา และระดับการมีส่วนร่วมทางสภาวะอารมณ์กับสิ่งที่เราพูด พระเจ้ามันเจ็บปวดจัง การพูดด้วยความเชื่อมั่น เป็นการเชื้อเชิญอย่างอบอุ่นให้กับความเจ็บปวดให้เข้ามาหาคุณ ฉันทำเรื่องบ้าๆพวกนี้ไม่สำเร็จสักอย่าง การพูดด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้ง เป็นการตอกย้ำความรู้สึกที่เหมือนจริงมากขึ้น คลาสเรียนเพื่อการควบคุมจิตใจ เสนอการป้องกันนิสัยไม่ดีของเราอย่างมีประสิทธิภาพที่ระดับอัลฟาและเทต้า คำพูดของเราจะมีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ในบทก่อนหน้านี้ คุณคงได้เห็นแล้วว่า ด้วยคำพูดง่ายๆที่น่าทึ่ง ก็สามารถตั้งโปรแกรมความฝันล่วงหน้า และถ่ายทอดพลังไปสู่ สาม นิ้ว ซึ่งจะนำไปสู่ระดับอัลฟาได้อย่างไรบ้าง ตัวผมเองนั้นไม่เคยหัวเราะเอมิลคูเอเลย แม้ว่าในช่วงเวลาที่ซับซ้อนเช่นนี้ หลายคนจะหัวเราะเยาะเขาก็ตามที เขามีชื่อเสียงจากประโยคที่เรียกเสียงหัวเราะในปัจจุบันได้อย่างแน่นอน พอๆกับมุกตลกเด็ดๆ ด้วยคำกล่าวที่ว่า แต่ละวันที่ผ่านไป ตัวฉันนั้นกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ในทุกวิถีทาง ถ้อยคำเหล่านี้สามารถช่วยรักษาคนหลายพันคนให้หายจากโรคร้ายแรงได้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องตลกเลย ผมให้ความเคารพและนับถือด็อกเตอร์คูเอด้วยความชื่นชม และด้วยความสำนึกรู้คุณเป็นอย่างมาก เพราะผมได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าจากหนังสือของเขาที่ชื่อว่า เชี่ยวชาญในตน ผ่านการชี้นำตัวเอง หรือ Self Mastery Through Auto Suggestion ด็อกเตอร์คูเอเป็นนักเคมีมาเกือบ สามสิบ ปีในเมืองทรอย ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขา หลังจากได้ทำการศึกษาและทดลองเกี่ยวกับการสะกดจิตแล้ว เขาได้พัฒนาจิตบำบัดของตัวเองขึ้นมา โดยอาศัยวิธีการชี้นำตนเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เขาได้เปิดคลินิกรักษาฟรีในเมืองแนนซี่ ซึ่งเขาประสบความสำเร็จในการรักษาผู้ป่วยหลายพันคน บางคนเป็นโรครูมาติซึม ปวดศีรษะรุนแรง หอบหืด แขนขาเป็นอัมพาต และคนอื่นๆที่พูดติดขัด วัณโรค เนื้อเยื่ออักเสบ และโรคกระเพาะ หรือพูดได้ว่าเป็นอาการป่วยที่หลากหลายอย่างน่าทึ่ง เขากล่าวว่าตัวเองไม่เคยรักษาใครเลย แต่เขาได้สอนคนอื่นเพื่อให้รักษาตัวเอง ไม่ต้องสงสัยเลย การรักษาได้เกิดขึ้นจริง เนื่องจากมีการจดบันทึกไว้เป็นอย่างดี แต่วิธีการของคูเอได้สูญหายไปเกือบทั้งหมด นับตั้งแต่ที่เขาเสียชีวิตไปในปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยยี่สิบหก วิธีนี้จะซับซ้อนมากเสียจนมีผู้เชี่ยวชาญเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่สามารถเรียนรู้ที่จะฝึกฝนได้ หรือว่าทุกวันนี้มันก็อาจจะยังคงมีชีวิตและสบายดีอยู่กันแน่ มันเป็นวิธีการง่ายๆที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ หัวใจของมันอยู่ที่การควบคุมจิตใจ โดยมีหลักการพื้นฐานอยู่สองประการ ได้แก่ หนึ่ง เราสามารถคิดได้เพียงสิ่งเดียวในแต่ละครั้ง และ สอง เมื่อเรามุ่งความสนใจไปที่ความคิด ความคิดนั้นจะกลายเป็นจริง เพราะร่างกายของเราเปลี่ยนมันให้กลายเป็นการกระทำ ดังนั้น หากคุณต้องการกระตุ้นกระบวนการบำบัดของร่างกาย ซึ่งอาจถูกปิดกั้นโดยความคิดเชิงลบทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว เพียงแค่การพูดซ้ำๆ ยี่สิบ ครั้งติดต่อกัน แต่ละวันที่ผ่านไป ตัวฉันนั้นกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆวิถีทาง ทำเช่นนี้วันละสองครั้ง และนั่นคือการที่คุณกำลังใช้วิธีการของครูเอ งานวิจัยของผมได้แสดงให้เห็นว่า พลังของคำพูดได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก ในระดับของการทำสมาธิ วิธีการของผมจึงเป็นการพูดในระดับอัลฟาและเทตาด้วยคำพูดว่า ในทุกๆวัน ในทุกๆทาง ฉันกำลังดีขึ้น ดีขึ้นและดีขึ้น เราพูดเพียงครั้งเดียวระหว่างการทำสมาธิ และด้วยอิทธิพลจากงานของดอกเตอร์คูเอเช่นกัน เรายังพูดอีกด้วยว่า ความคิดเชิงลบ คำเสนอแนะเชิงลบ ไม่มีอิทธิพลเหนือฉันในทุกระดับของจิตใจ เพียงแค่สองประโยคนี้เท่านั้น ก็สามารถให้ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ด้วยปริมาณที่น่าประทับใจแล้ว สิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษ คือประสบการณ์ของทหารคนหนึ่ง ที่ถูกส่งไปแถวคาบสมุทรอินโดจีนกระทันหัน โดยที่ตัวเขาเพิ่งเรียนหลักสูตรการควบคุมจิตใจได้เพียงแค่วันแรกวันเดียวเท่านั้น แต่เขาก็ยังจดจำวิธีการนั่งสมาธิได้ และยังจดจำสองประโยคนั้นได้ด้วย เขาได้รับมอบหมายให้ไปอยู่หน่วยของจ่าสิบเอ็ดผู้หนึ่งที่ติดเหล้า มีอารมณ์ฉุนเฉียว ซึ่งจงใจเลือกผู้มาใหม่เพื่อการกลั่นแกล้งเป็นพิเศษ ในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ เขาตื่นขึ้นมาตอนกลางดึกด้วยอาการไอ จากนั้นจึงมีอาการหอบหืด ซึ่งตัวเองไม่เคยเป็นมาก่อน จากการตรวจร่างกายอย่างละเอียดถี่ถ้วน แสดงให้เห็นว่าเขามีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขณะเดียวกันก็ยังคงเหนื่อยมากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มทำงานของตัวเองได้ไม่ดี และได้รับการเพ่งเล็งจากจ่าสิบเอกมากยิ่งขึ้น คนอื่นๆในหน่วยหันไปพึ่งพายาเสพติด แต่เขาหันไปหาการควบคุมจิตใจกับสองประโยคที่ว่า โชคยังดีที่เขาสามารถนั่งสมาธิได้สามครั้งต่อวัน ในเวลาสามวัน ผมก็มีภูมิคุ้มกันต่อจ่าสิบเอกคนนั้นโดยสมบูรณ์ ผมทำสิ่งที่เขาบอกให้ทำ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เขาพูด ไม่สามารถแตะต้องผมได้อีกต่อไป ภายในหนึ่งสัปดาห์ ผมก็หยุดไอและโรคหอบหืดก็หายไป หากเรื่องราวนี้ได้ถูกบอกเล่าจากผู้สำเร็จการศึกษาการควบคุมจิตใจแล้วล่ะก็ ผมก็คงจะยินดี เพราะผมมักจะได้รับเรื่องราวความสำเร็จอยู่เสมอ แต่ก็ไม่ถึงกับประทับใจอะไรมากมาย เรามีเทคนิคของการรักษาตัวเองที่ทรงพลังมากกว่าจำนวนหนึ่ง ซึ่งผมจะช่วยให้คุณได้เรียนรู้ในบทต่อๆไป สิ่งที่ทำให้ประสบการณ์ของชายคนนี้น่าสนใจเป็นพิเศษก็คือ เขาไม่รู้เทคนิคเหล่านั้นเลย แค่ใช้เพียงสองประโยคที่ได้เรียนรู้จากในวันแรกเท่านั้น คำพูดนั้นเป็นสิ่งที่ทรงพลังอย่างน่าอัศจรรย์ ในระดับของจิตใจที่ลึกกว่าที่เราใช้ในคลาสการควบคุมจิตใจเสียอีก คุณจีนเมบรี พยาบาลวิสัญญีแพทย์ และผู้บรรยายด้านการควบคุมจิตใจ ในโอคลาโฮมาได้นำความรู้นี้ไปใช้เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยของเธอ ทันทีที่พวกเขาอยู่ภายใต้ฤทธิ์ของยาสลบ เธอจะกระซิบคำชี้นำที่หูของพวกเขา ซึ่งสามารถช่วยเร่งการฟื้นตัวได้ ในบางกรณีถึงขนาดช่วยชีวิตได้ด้วย ในระหว่างการผ่าตัดครั้งหนึ่ง ซึ่งโดยปกติแล้วมีการคาดการณ์ว่าจะมีเลือดออกปริมาณมาก ศัลยแพทย์ต้องประหลาดใจ เพราะมีเลือดออกเพียงแค่หยดเดียวเท่านั้น คุณเมบรีกระซิบว่า บอกร่างกายของคุณว่าอย่าให้เลือดออก เธอทำสิ่งนี้ก่อนการผ่าตัดครั้งแรก และทุกๆสิบนาทีระหว่างการผ่าตัด ในตอนที่กำลังผ่าตัด เธอได้กระซิบอีกครั้งว่า เมื่อคุณตื่นขึ้น คุณจะรู้สึกว่าทุกคนในชีวิตของคุณนั้นรักคุณ และคุณจะรักตัวเอง คนไข้รายนี้ทำให้ศัลยแพทย์ของเธอกังวลเป็นพิเศษ เธอเป็นผู้หญิงที่เคร่งเครียดและชอบบ่น ผู้มองว่าทุกๆความเจ็บปวดถือเป็นลางร้าย ซึ่งเป็นทัศนคติที่อาจส่งผลให้การฟื้นตัวของเธอทำได้ช้าลง ต่อมาเมื่อเธอตื่นจากยาสลบ สีหน้าใหม่ก็ปรากฏบนใบหน้าของเธอ และสามเดือนต่อมา ศัลยแพทย์ของเธอก็บอกกับคุณเมบรีว่า ผู้ป่วยที่เคยกังวลใจรายนี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว เธอผ่อนคลายและมองโลกในแง่ดี และฟื้นตัวจากการผ่าตัดได้อย่างรวดเร็ว งานของคุณเมบรีแสดงให้เห็นสามประการของสิ่งที่เราสอนในเรื่องการควบคุมจิตใจ ประการแรกคำพูดมีพลังมากเป็นพิเศษในจิตใจระดับลึก ประการที่สองจิตใจมีอำนาจควบคุมร่างกายมากกว่าที่เราคิดไว้เป็นอย่างมาก และประการที่สามดังที่ผมกล่าวไว้ในบทที่ห้าพวกเรามีการรับรู้อยู่เสมอ มีพ่อแม่กี่คนที่โผล่เข้ามาในห้องนอนของลูกเพื่อห่มผ้าห่มแล้วจากไปอย่างรวดเร็วในขณะที่เพียงแค่การหยุดสักครู่และเอ่ยถ้อยคำเชิงบวกที่แสดงถึงความรักแค่สักสองสามคำก็จะช่วยให้ลูกรู้สึกปลอดภัยและสงบมากขึ้นได้ในระหว่างวัน มีผู้สำเร็จการศึกษาจากคลาสควบคุมจิตใจจำนวนมากได้รายงานว่าสุขภาพของตัวเองดีขึ้น บางครั้งก่อนที่พวกเขาจะจบหลักสูตรซะด้วยซ้ำซึ่งผมพบว่าตัวเองใกล้เคียงที่จะมีปัญหากับวิชาชีพที่เกี่ยวกับสาธารณสุขในบ้านเกิดซะแล้ว มีคนไข้บางคนไปบอกหมอของเขาว่าเราได้ทำการรักษาปัญหาสุขภาพให้พวกเขาแล้วและหมอก็ไปร้องเรียนต่ออัยการเขต เขาได้เข้ามาตรวจสอบและพบว่าเราไม่ได้ทำกิจกรรมการรักษาอย่างที่หมอกลัว โชคดีที่การควบคุมจิตใจเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายไม่เช่นนั้นก็คงจะไม่มีองค์กรการควบคุมจิตใจเหมือนเช่นที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับกลับมาติดตามเนื้อหาได้ในบทที่เก้าซึ่งเป็นเรื่องของพลังแห่งการจินตนาการได้เร็วๆนี้แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life ฝากกด Subscribe หรือจะส่ง Super Thanks หรือสมัครเป็นสมาชิกก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ